สวัสดีครับผมสวัสดีช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาด ตลาดนัดแถวสามโคกนะครับผมตลาดนัดมือสองแถวสามโคกครับ พามาดูว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ครับ มีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ด้วยนะนี่ ถูกๆนั้นเลย น่าจะเครื่องละพันกว่าบาทนะครับ โน้ตบุ๊ก ก็มี สวยๆนั้นเลยโน้ตบุ๊กดูดิ มีเสื้อผ้ามือสอง ของใช้เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดสามโคก เกงยีน เสื้อผ้า ของใช้เยอะแยะเลยครับนี่มาดูนี่ รองเท้ากางเกงใน ของตะเล็ดเป็ด ผ้าปูพื้น สวยมากเลย พื้นเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะไม่แพงครับถูกๆเสื้อตัวละหกสิบบาท เอ้ามีเด็กน้อยด้วยตรงนี้ ฝั่งนี้ครับ ผ้าพรมผ้าปูพรม ถูกๆอันนี้ของใช้ต่างๆของตะเล็ดเป็ด ดูฝั่งนี้ครับ โอ้เยอะเลย รองเท้า นี่ครับมีรองเท้าด้วยครับ นี่ อันนี้เป็นพวก เครื่องใช้ครัวเรือน มีดกรรไกร เสื้อหนัง เสื้อหนัง
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
เสื้อหนัง
ไปเลยครับ
สวยเลยนะ เสื้อหนังเสื้อคลุม หนึ่งร้อยบาท มีไฟ ไฟไลฟ์สด มีรองเท้านี่สวย รองเท้าสวยครับ นี่เบอร์อะไรเราดูรองเท้าเบอร์เดียว
เท้าจ้ารองเท้า
เดินต่อครับมาดู มีพระเครื่องให้ดูด้วย มีรองเท้า เท้าครับ เข็มขัด เคสโทรศัพท์ นี่ ดูเลย เป็นส่วนมากของมือสองซึ่งเยอะนะครับ เสื้อผ้า อืม ตัวละร้อยเสื้อผ้า นี่ถุงเท้ายี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูฝั่งโทรศัพท์ มีมีดด้วย ของใช้ครัวเรือน ร้อน น้ำหอม นี่ เยอะแยะเลยครับผมนู่นนั่นตลาดสด ขายกับข้าว ฝั่งนั้นขายกับข้าวนะ ตอนนี้เสื้อผ้า โอ้ เดินรอบ ก็เยอะนะเนี่ย ฝั่งนี้ครับ อันนี้ผ้า โอ้เป็นเต็นท์ เยอะเลยคนเยอะมากครับตลาดนี้ครับสามโคกครับ เสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาท ผ้ายี่สิบบาท ไปฝั่งนี้กัน รองเท้า รองเท้าครับสวยมาก เอออันนี้เสื้อยี่สิบบาท โทรศัพท์ นี่ กอง ตะเลเป็ดครับ โอ้เยอะเลย นี่รองเท้าก็มีมือสองถูกๆเลย รองเท้าถูกๆสวยๆ เสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาทยี่สิบบาท นี่ครับ เครื่องก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ เครื่องเชื่อมตู้ พระเครื่องเหรียญ เหรียญ เราลงไปข้างล่าง ดูรองเท้าดีกว่า นี่กระเป๋าสามสิบบาทรองเท้าสวยๆ ครับ นะครับที่เคสโทรศัพท์ ไป เดินต่อครับท่าน ของทะเลเป็ดครับโอ้คนเยอะมากครับ เสื้อผ้าส่วนมากจะเสื้อผ้าเยอะกว่า
ทำที่บ้านเหรอลูกไม่เดินไหน
ห้าสิบบาท อืม กางเกง ของใช้ต่างๆ
นะแบบนี้นะทุกอย่างเลยนะ เอาไปสิบบาทเลยนะ ทุกอย่างสิบบาทเลยครับ
อย่างสิบบาท
แบบนี้นะครับ
นี่ ทุกอย่างสิบบาทครับ
แผ่นห้าสิบ พี่ ถูกใจนะพี่ให้ผมเท่าไหร่นับแผ่นมา
นี่
ไม่ครับนับแผ่นมา
นะ
นับไปกี่แผ่นแล้วพี่ให้ตังค์ผมมาพอใจหรือเปล่า
สิบบาท นี่ครับ
ไม่ได้ใช้สูตรเดียวก็มาใช้สูตร
เยอะครับ ไปแล้วกลับกัน เพื่อนๆท่านไหนก็สนใจมาเดินดูได้นะครับ นะ ตลาดสามโคกนะ ไปเลย ดูนู่นไป โอเค ครับ โอเค โอเคครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยครับจาก ช่องใจเกื้อลุยศาสตร์ครับสวัสดีครับ